สวัสดีครับ ผมจ่าบอย JB นะครับ อันนี้กับชื่ออะไรนะ เราชื่ออะไรนะ
ชื่อแม็กครับ
แม็กนะครับวันนี้แม็กนะครับได้มาออดิชั่น เพลง นกทิ้งรังนะครับนกทิ้งรังไปแล้ว ก็ บทสรุปก็คือผม รับน้องเข้าอยู่ร่วมสังกัดนะครับ แต่เพลงนกทิ้งรังนี้ยังไม่ผ่านนะครับยังไม่ผ่าน ผมฟังแล้วยังเป็นธรรมดาอยู่ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ทิ้งนะครับ ก็คือให้โอกาสน้องได้ไปฝึกฝน เพื่อเพลงอื่นๆที่ผมจะทำมาให้นะแต่ว่าเพลงนี้ก็คงจะต้องผ่านไปก่อนรอ cover แล้วกันนะครับ เดี๋ยวระหว่างรอ เนื้อคู่จริงๆเนี่ยยังมีอีก 3-4 ท่านที่ส่งคลิปมาให้ผม แต่ว่าไม่รู้จะเดินทางมาได้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอโอกาสเขานิดนึงนะครับนิดนึงสำหรับน้องแม๊กนะครับแม็กชื่อแม็กเนาะ แม็กก็ ดูแล้วก็มีความพยายามดี มีความพยายามแต่ว่ายังธรรมดาอยู่นะครับ ยังฟังแล้ว มันยังไม่ใช่อ่ะนะครับ ผมให้เดี๋ยวจะหาว่าผมมากักมาอะไรน้องเขาอยากให้ฟังสดไปเลยดีกว่านะครับผิด ดีหรือไม่ดียังไงก็ต้องเอาตามความเป็นจริงนะครับ น้องก็ตั้งใจอยู่เหมือนกันแต่ว่าอาจจะยังประมาทอยู่นะครับเดี๋ยวเล่นให้แล้วกัน
นั่งให้อยู่ข้างกองโพน รู้ตนเจ้าของคักหลาย ถือคนเคยหักมาทิ่มไป เหลือไว้แค่เพียงความเหงา นั่งให้จนหังนกตกใส่ แนมไปแห่งคือเจ้าของ พยาห่างๆเบิ่งเศร้าหมอง มาคือเจ้าของอีหลี เปรียบอ้ายให้เป็นคือหังนก เอาไว้กกลูกใหญ่มันก็เจิดหนี้เจ้าทิมอ้ายไว้คือหักนกห่างแบบนี้ มันเจ็บอีหลี โหโห อาการข้างเคียงของคนที่ผิดหวัง ทิมหังบ่ยังหัวใจ เจ้าทิมหังเก่าไปสร้างหังใหม่ทิมอ้ายไว้คือหังนกเก่า นกทิมหังบ่ยังเยื่อใย มันทิมไว้แค่ไผยาเก่า ลันเปรียบโตอ้ายคือหังนกเก่า อ้ายก็เปรียบโตเจ้า คือนกทิมห ง
ประมาณนี้ที่ผมบอกน้องนะครับว่า คือเสียงฐานเสียงแก้วเสียงเขาดีอยู่แล้วแต่มันมาในโทนนุ่มนะครับพลังเสียงยังไม่มีแม้แต่การพูดยังพูดเบานึกออกไหมครับพูดเบาเพราะฉะนั้นเทคนิควันนี้ผมให้ไปแล้วให้ไปฝึกฝนเอา2แบบในการฝึกฝนนะครับก็คือใช้ ผมเคยทำคลิปไปแล้วล่ะเคยบอกหลายคนแล้วนะครับแล้วก็เอาไปฝึกฝนเผื่อ เพลงหน้า นะเพลงนี้ยัง อย่างที่ท่านได้ฟังนะครับผมไม่รู้ว่าใครฟังออกหรือเปล่าหนึ่งที่ขาดนะครับขาดพลังเสียง ท้ายเสียงลูกคอแล้วก็ลูกเอื้อนประมาณเอาตีแว่โดยรวมก็คือประมาณ2อย่างลูกคอลูกเอื้อนส่วนพลังเสียงมันฝึกได้ง่ายๆนะฝึกได้ง่ายซึ่งผมฟังแล้ว มันยังไม่ใช่นะครับยังไม่ใช่ เดี๋ยวรอให้ cover แล้วกันนะครับ cover ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมจะให้ใครร้องแต่ว่าต้องรอดูก่อนทักสองคนถ้ายังไม่มานะครับผมก็อาจจะโซโล่เองก่อนที่เหลือก็ให้ ระหว่างร้องเองปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะให้เด็กๆคนอื่นมา cover เกิดผมเจอใครที่แบบใช่แล้วใช่เลยเนี่ยผมก็จะลบของผมออกมากลายเป็นเวอร์ชั่น cover นะครับแล้วก็เอาตัวใหม่ตัวที่เหมาะสมกับเพลงนี้ขึ้นมาเป็นเจ้าของเพลงไปนะครับซึ่งผมให้โอกาสอยู่เพราะฉะนั้นการแต่งเพลงนั้นมันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับผมนะครับมันก็ไม่ยากและไม่ง่ายนะฮะจะเอาแบบนี้ก็ได้แบบดีกว่านี้ได้ไหมมันก็ไม่รู้นะครับแล้วแต่อารมณ์อีกแหละต้องมี inner ในการทำเพลงด้วยแล้วก็ ยังให้โอกาสเขานะครับถือว่าวันนี้ผมรับเขามาเป็นหนึ่งในเด็กของค่าย JB Record นะครับช่วงนี้อาจจะเป็นเกี่ยวกับการแสดงนะครับการแสดงไปก่อนหรือไม่ก็ให้ฝึกฝนไปก่อนอาจจะ cover เพลงนะครับแต่การกลับมาครั้งหน้าบอกไว้เลยนะต่อหน้า FC แล้วก็ผู้ชมทาง YouTube เนี่ยนะครับเป็นพยานให้ด้วยว่าวันนี้เขาร้องได้ประมาณนี้นะครับถ้ามายังไม่ดีผมก็ต้องให้ฝึกต่อจนกว่าจะได้นะเพราะงั้น ต้องทำความคุ้นเคยทำความรู้จักก่อนที่นี่ให้คุ้นเคยให้ชินกับสถานที่นะครับอาจจะยังไม่ชินเท่าไหร่นะครับมีอะไรจะคุยกับทางนู้นบ้างไหมเชิญ น่ะ <laughs> ตัดความอาย
สวัสดีนะครับ ผมชื่อแม็กนะครับ เป็นน้องใหม่สังกัดพี่จ่าบอย
JB Record
ทีวีเรคคอร์ด
JB พูดไม่ถูกเลย
JB Record ครับ
นี่เป็นเสื้อที่ผมจะทำที่มีพี่ FC พี่แอนนะครับทำมาให้ ก็เป็นเสื้อที่จะทำแจกตอนที่ปล่อยเพลงนกทิ้งรังนะครับก็ขอบคุณไปยังพี่แอนด้วยนะครับที่เป็นสปอนเซอร์เรื่องเสื้อให้หลายตัวอยู่นะครับหลายตัวเพียงพอต่อการแจกจ่ายนะครับตามจำนวนยอดวิว ยอดวิวไม่กี่สิบวิวนะก็ฝากไปด้วยนะครับเพลงนี้ก็จะลงไว้ที่ช่องนี้แหละช่วงแรกผมอาจจะรับหน้าที่ไปก่อนนะครับแล้วก็รอจนกว่าจะเจอเนื้อคู่เพลงนี้ที่ผมฟังแล้ว ผมชอบมากๆผมขอให้ฟังตัดสินใจจากผมเองนะครับผมอยากจะตัดสินใจเองว่า ผ่านหรือไม่ผ่านนะถ้าผมดูแล้วว่าใช่ก็จะทำให้เป็นเจ้าของเพลงไปเลยนะครับช่วงนี้ก็ประมาณนั้นให้ฟังคนแก่ร้องไปก่อนช่วงนี้ผมเสียงแหบมากเพราะรับแขกทุกวันและพูดทุกวัน ตากหมอกทุกวันแต่ว่าก็ต้องพยายามเอาให้ได้ครับผมซ้อมทุกวันนะเพลงนี้ผมซ้อมมาแล้วเป็น หลายสิบรอบเกือบ100 รอบได้บางทีขับรถไปทำงานเนี่ยผมก็ฟังดนตรีแล้วก็ซ้อมเพื่อ feel เพื่อจะเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆที่ผมต้องการให้เป็นแบบนี้ประมาณนี้ซึ่งผมทำได้ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าอยากให้น้องๆแกะรอย แล้วก็ทำให้ดีกว่าผมนะครับซึ่งเสียงเจ้าแม็กเนี่ยจะไปทางอาจารย์ไผ่พงศธรนะครับ ผมฟังแล้วได้กลิ่นไอของเพลงนะเพลงไอ้เก่งกระดอ
เพลงอ้ายเก่งกะด้อครับ
ก็เลยให้เขาไปฟังเพลงนั้นบ่อยๆแล้วแกะความหวานเพลงนั้นมาใช้นะครับประยุกต์ใช้กับตัวเองแล้วเขาก็จะเจอตัวเองซึ่งตอนนี้เขามองเขาที่เขาพูดก็คือเขายังไปทางพวก ศิลปินท่านอื่นอยู่นะครับก็เลยไม่ขอเอ่ยถึงนะครับที่ผมฟังปุ๊บเนี่ย แก้วเสียงมาทางอาจารย์ไผ่พงศธร ดังนั้นผมก็เลยให้เขาไปฟังเพลงนั้นแล้วก็เพื่อไปแกะ เอาเอกลักษณ์มาใช้ ไม่ใช่เป็นไปตามเขานะไม่ใช่เป็นเงาเขานะเอาเอกลักษณ์มาใช้เพื่อให้ใช้เสียงที่หวานของเขาได้ให้เกิดประโยชน์นะครับเสียงเขานุ่มแต่ยังไม่มีความพลิ้วท้ายเสียงยังขาดความไพเราะอยู่นะครับก็โอเคนะครับสำหรับที่นี้ฝากไว้เท่านี้ถือว่าทุกท่านได้ฟังแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ตัดสินใจเอง โดยแบบไม่ได้บอกใครเลยอะไรงี้นะผมต้องเอามาบอกคือไม่ได้เอาน้องมาขายไม่ได้เอาน้องมาขายหน้าแต่ให้น้องเอามาเพื่อดูตัวเองในวันที่เห็นคลิปนี้ณวันนี้นะวันหน้ามาดูปุ๊บเนี่ยมันมีความพัฒนาขึ้นไหมนะถ้าดีขึ้นเนี่ยผมก็พอฟังออกเหมือนกันว่าดีหรือไม่ดีเสร็จแล้วก็จะทำเพลงให้นะครับถือว่าเขาเป็นหนึ่งในค่าย JB Record แล้วนะครับ Mac JB ในตอนนี้คือใช้นามสกุล Mac JB นะครับเป็น Mac JB สามารถพูดได้เลยว่าเขาเป็น คนในสังกัดแล้วตอนนี้ก็จะมีการกิจกรรมในการถ่ายทำ MV ก็จะมีเขามาช่วยใน MV ด้วยนะโอเคขอบคุณครับ